ผัดวุ้นเส้นบ้าอะไรเหม็นมาก แม่เขาอวยว่าอร่อยนักหนาอยากรู้ว่าจริงไหม รีวิว Crazy Mama บรรทัดทองแบบไม่อวย สูตรเด็ดจากคุณแม่ ไปลองมาจะเป็นเมนูใหม่ผัดห้าเหม็น อันเนี้ยแปลกมาก เป็นวุ้นเส้นผัดซอสสูตรลับที่โคตรเหม็น มีทั้งหมด ห้า หน้าเราเลือกท็อปปิ้งได้แบบตามใจ ตัววุ้นเส้นเนี่ยจะมีความแบบเหนียวนุ่ม อุ้มน้ำซอสผสมกะปิแบบฉ่ำๆรสชาติจะเค็มๆหวานๆเปรี้ยวเล็กๆ และนัวมาก ตอนกัดไปเจอสตอกับกระเทียมดองโคตรสะใจ ถ้ามาก็อยากให้ลองสั่งตัวท็อปปิ้งไข่กุ้ง อันเนี้ยคือกรุบมาก กินเข้าไปมันจะมีความเค็มๆนัวๆมันๆวุ้นเส้นคือโคตรดีฉ่ำมาก มีไข่กุ้งให้เคี้ยวกรุบกินคู่กับแหนมกับชะอมที่เขาผัดมาคือมันดีจริงๆหน้าท็อปปิ้งกุ้งก็อร่อยเหมือนกัน ตัวกุ้งเนี่ยจะมีความเด้งกรอบสดมาก ซีฟู้ดพวกหมึกเขาก็ทำได้ดี อันนี้เข้ากับตัวผัดห้าเหม็นมาก แล้วก็จะมีหน้าคอหมูย่างด้วย อันนี้จะออกเป็นแนวแบบอร่อยเกิน
เหม็นสะใจกูบอกเลย
เป็นผัดห้าเหม็นที่อร่อยสุดในบรรทัดทองที่กูเคยกินเลยโคตรดี ที่ร้านเขาจะมีเมนูอื่นให้กินอีกเพียบนะ ของกินเล่นพวกมาม่าอะไรใด ๆ มาครบ แต่ตอนนี้ผัดห้าเหม็นอร่อยจริงมึง สองสามเก้า เอาไป สิบ เต็ม สิบ แบบไม่หักเลย โคตรอร่อยโคตรนัวหอมเครื่องเหม็นแบบสุดๆ หอมกะปิมาก ไปลองได้ Crazy Mama บรรทัดทอง